ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ชินชิน จะพาทุกคนเข้าป่าอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะคะ
จะมาหาแม่
อ่าสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีเพื่อนๆหน่อยแล้ว
แม่ไอ้นี่แน่
มาทำอะไรนี่วันนี้เนี่ย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำอะไร
อันนี้พี่จับปู
พี่เชน วันนี้จะพาเพื่อนทำอะไร
วันนี้มาผู้ชายสองคนตัวนี้
แม่วันนี้จะทำอะไร
วันนี้จะหาแมงจีนูน
หาแมงจีนูน
จีนูนแม่จะ จีนูน
อ่าหายังไง อ่า เราไปดูกันนะคะว่า
อัน อันเอาเลย
แมงจีนูน
ไปเลยหาบ้านแล้ว
บ้านเราหากันยังไง โอ้โห
นี่มาหากันแล้ว
โอ้โห มีคนเจอ มีคนเจอไหน ไปเป็นยังไงคะ ลักษณะมันจะเป็นยังไงคะ
นี
มันจะอ่ยู่ต้นอะไรคะ
ไก่ เฮ้ย
นี่อยู่ต้นอะไร นี่นะคะ
กะกะกะ
ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้
ไปปีเปิดตำบู
นี่เด้อ นี่ อ่า เดี๋ยวลองขุดดูว่าจะเจอไหม
นี่ตัวนี้
อ่าดูนะคะว่า
ขอไปบ้องย่าที่ความท้องใหญ่หมาน
น่าจะเห็นไหมนี่ อันนี้ฝึกนะคะ
เออไปเนี่ยมึงไปกินอันนี้นะไก่ไปกินอันนี้
ครับ <laughs> วิธีการฝึก
มอง
อ่ะยายเก๋ อันนี้ยายเก๋
โอ้
เนี่ยปลาเก๋
นะคะ
สองตัวเลยมั้ง
เอาปลาเก๋ไปมึง
อ่ะยายเก๋บอกหน่อย
อย่าเหยียบด้วยนั่นเด้ออย่าเหยียบคนบ่เคยหัดคุด
แม่สองตัวเลย
อ่ะดูยายเก๋นะคะ อ่ะเราจะเจอไหมอ้อ
เจ้าแก่
โอ้ยเจ้าแก่
ที่สีกันเลยที่สีกันเลย
อ่า ยายเก๋ผู้ช่ำชองในการหาของป่า
นี่อะไร
อ้าว นี่เด้อ
ทำสบู่พุดอ๋อหมดหายไปเออ เนี่ยเหรอ
เจอไหม
จำไปจำ
ย่าจะสองตัวเลยเด้อ
ครับ
ดูทีมนี้ยังหา
ทีมนี้ยังหาไม่เจอ
ทีมนี้ยังหา
ไหนทีมนั้นเจอหรือยัง
ได้สองตัวแล้วของสิน
โอ้ได้สองตัวแล้ว
จำไปจำไป อดแล้ว
เว้
โอ้ก็ก็ระวังนะ
อักเด้ออักเด้ออักเด้อ อักเด้ออักเด้ออักเด้อท่านนี่หาบ่เห็นแล้วนี่
ไหน เจอแล้ว
ฮะ
ลงตาป่องอย่างนี้
เออไอ
ไม่ไป
เจอหรือยังไหนดูหน่อย
ได้เลย
นี่สับแล
โอ้นี่ไงนี่ไงสับโดนแล้ว
้ว โอ
อัน้นี้คือแมงจีนูนนะจ๊ะ
เออ
อ้าวบางทีก็อาจจะมีหนึ่งตัว
ไอ้มวย
บางทีอาจจะมีสองตัวหาดีๆ
เอออืม เคย
เด็กเด็กมาหันยังมาแล้วบ่หา
ไหน
กินแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ผู้อุ่นมูดนับ
ไปเลย
นับ บักเนี่ยตัวตะบนกุย
อ่ะ
อ๋อเนี่ยเออสลัดบอลเลยเฮ้ยสลัดแล้ว
รอดูว่าเดียวนะ
ได้
โอ้ยโดนอีกแล้วครับ
ว่า
เขาไปเลย
บุตรยา
อืม
ขอขุดต่อเลยบอ
ว่าไม่ดอกลูกตัวเดียวนี่
ขอขุดต่อ
เออขุดต่อก็ขุดขุดจึงได้ก็เป็น
ขอบคุณต่อ
เบิ้ง บ่มี
หมดแล้วมั้งตัวเดียว
ตัวเดียวนั่นแหละ
หาต่อ อันนี้นะคะอันนี้เรามาในป่าในสวน ของเราเองนะคะ เราไม่ได้ไปบุกรุกป่าคนอื่นนะคะ อ่า อ่า เด็กๆมากันเยอะเลยวันนี้ไปกันไป
แต่อายเนาะ
จะไปไหนเนี่ย ฮะมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
มาหาแม่จีนูนบอกเขาไป
เออ มาหาอะไร
หาแม่แม่แล้ว
ไหน ไหนได้กี่ตัว โอ้ได้สองตัวแล้ว
อืม
แล้วเป็นยังไง พี่ชิมเป็นยังไง เป็นยังไงเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้
เหนื่อยไหม ม้วนบ่
ไปต่อตีขโมย
โอ้ไปตาสีพันหนวล
ไปต่อ ไปต่ออ่ะ
เนี่ยกูดวงวัดวัดเนี่ยเกอเนี่ยเขาถึงเกอ
รถนะรถนะ
ตะบูนก็บิ่ง ก็ สี่ตูดรถเด้อรถเด้อรถเด้อ
รถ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 มา
รถเด้อ
แม่ผมมาหน้าตามันปามเลย
ขณะนี้พาลิงมาประพาสป่า
อืมพาลิง
โตจีบรอกโต
พาลิงมาประพาสป่ามาลิง
ไป
ไอ้เนี่ย
นี่ไง
ลิงสามตัว
จ้าอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
นายพรานนายพรานมาประพาสป่ามา
เดินต่อ
กัดเอาลิงหัวลิง ลิงหน่อยนั่น